รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ที่จังหวัดอำนาจเจริญประเพณี
ไม่โค้งนะคะ ท่านคณะกรรมการเหล่ากาชาดค่ะ
ฮิตสิบสองและงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญสามสิบสองปีฮิตฮอยไทยอำนาจ
เข็มนาคด้วยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอำนาจเจริญเขต
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณสนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญนายเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
ชมวิดีทัศน์เทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธี
ขอเชิญชมค่ะ
เชิญครับ
เปิดงานประเพณีฮิตสิบสองและงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ สามสิบสอง ปีฮิตฮอยไทยอำนาจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเฉลิมฉลองวันสถาปนาจังหวัดครบรอบ สามสิบสอง ปี โดยมีนางสุขสำรวยวันทนียกุล นางยานีนาถเข็มนาค สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญ และสมาชิกวุฒิสภา นายพนัสพันวัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตสองครับ
อำนาจเจริญดอกเตอร์ถวัลย์นิยมพานิชพัฒนา
นางเพลินพิศขันแก้วค่ะสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญ นางผุษณีส้มเขียวหวาน รักษาการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ นายพรชัยวงศ์งาม ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญนายไพฑูรย์พรหมสอน
นายพรชัยงามวงครับปลัดจังหวัดอำนาจเจริญครับ
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอำนาจเจริญนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ
ต่อไปครับนายพรชัยวงงามครับปลัดจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ข้าราชการภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ
ดรถวันนิยมพาณิชย์พัฒนา นายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญครับ
โดยมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก
นายไพฑูรย์พรหมสอนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สำหรับจังหวัดอำนาจเจริญได้รับการสถาปนาจัดตั้งเป็นจังหวัดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหก
นาย ได้ยืนด้านบนเวทีครับ
นับจากวันนั้นถึงวันนี้หนึ่งธันวาคม
เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะเรียนเชิญค่ะยกเว้นท่านประธานค่ะเรียนเชิญค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับการจัดตั้งเป็นจังหวัดมาแล้ว
ด้านบนเวที
และจะมีเจ้าหน้าที่
สามสิบสอง
เลยนะครับ
ดูแล
ปี
นะคะจะมีจุดมาร์คให้กับท่าน
ดังนั้นชาวจังหวัด
ช้าๆนะ
ยืนด้วย
อำนาจเจริญได้ร่วม
ครับก็
นะคะไม่โค้งนะคะ
กันจัดงาน ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมของทุกปีเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันที่รับการสถาปนาจังหวัด
ท่านคณะกรรมการเหล่ากาชาดค่ะ
สำหรับปีนี้จังหวัดอำนาจเจริญกำหนดจัดงานประเพณีฮิตสิบสองและงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี
เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสามสิบสองปีฮิต
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหกเป็นต้นมา
เข็มนาค
ฮอยไทยอำนาจ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตหนึ่งและเขตสอง
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคม ณบริเวณสนามด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญรวมสิบวันสิบคืน
ปลัดจังหวัด ท่านรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ
เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรม
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกเทศมนตรี
จารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงามของจังหวัดอำนาจเจริญ
หัวหน้าส่วนราชการ
และเพื่อเป็นการ
ท่านปลัด
จะได้ประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะขอปรับพื้นที่นะคะและก็ณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว การส่งเสริมกลุ่มอาชีพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ
สี่
โดยจัดให้มีกิจกรรมการแสดงบนเวทีกลางตลอดงานทั้ง
สามสองหนึ่ง
สิบ วัน สิบ คืน ซึ่งจะมีพิธีเปิดในวันที่หนึ่งและมีชุดการแสดง
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการเปิดงานประเพณีที่สองและงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญแสดงร้องเพลงโชว์ลูกทุ่งขวัญใจท้องที่
ฟ้อนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงการแสดงชุด อาภรณ์แผ่นดินชุดฮิต สองข่าว
ชนะเลิศอันดับและงานประจำปี
บุญญาข้าวหาบผี การแสดงชุดสำนึกในพระมหากรุณาฟ้อนผ้าขาวม้า
จังหวัดอำนาจเจริญก็ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะ
แต่ถ้ามีอะไรให้มาแจ้งที่
สืบสานพระราชปณิธานและฟินาเล่
ฝ่ายอำนวยการหรือว่าฝ่ายที่
ไทยอำนาจเป็นต้น
ปลอดภัยเพื่อความเรียบร้อยนะสามารถที่จะเห็น
เป็นการแสดงกองยาว มีการแสดงประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง การประกวด To Be Number One การแสดงดนตรีของวิทยาลัย
ต่อไปครับนายพงษ์วงจันทร์เกษตรกรตำบลแม่
เทคนิคอำนาจเจริญและการประกวดร้องเพลง
อำเภอเมืองอำนาจครับ นายสมพรภักดีอำนาจตำบลบางสม
หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอำนาจเจริญ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่น การเดินแบบผ้าไทย คารวะ
แล้วก็เรียนนะครับ
คาราวาลัย
มาร่วมชม
พระแม่ของแผ่นดิน
นิทรรศการกิจกรรมประเพณีฮีตสิบสองและงานประจำปีนะครับให้
การประกวดนางสาวอำนาจเจริญการแสดงร้องเพลง
แล้วก็ภาคประชาชนหอการค้าก็ว่ากันไปนะเข้มแข็งทุกขอให้ท่านได้มีความสุขและที่สำคัญวันนี้
ของผู้ชนะการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องถิ่นท้องที่ และการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่โค้งนะคะ
นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีบูธนิทรรศการให้ความรู้
ท่านคณะกรรมการเหล่ากาชาดค่ะ
เข็มนาคด้วยนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ของส่วนราชการต่างๆและบูธแสดงนิทรรศการประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดเจ็ดอำเภอและการออกร้านจำหน่ายสินค้า
จังหวัดอำนาจเจริญเขต
ชมวิดีทัศน์เทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
โอท็อป และสินค้าจากภาคเอกชนการแสดงศิลปินนักร้องชื่อดัง
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ตลอดการจัดงานและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายและยังมี
ขอเชิญชมค่ะ
เชิญครับ
การแสดงของศิลปินนักร้องชื่อดังตลอดการจัดงานจึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมชิมแชะแชร์งานประเพณีฮิตสิบสอง และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญ สามสิบสอง ปีฮิตฮอยไทยอำนาจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมือง
แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตสองครับ
อำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญ ห้ามพลาดกันนะครับ
ตามเพลินพิศค่ะ